ตอนนี้เป็นเวลา 6:41 นาทีของวันที่ 19 นะครับ ตอนเช้าตรู่เลย คือเวลาที่อัดคือ6กี่โมงนะ กี่โมงนะ 6:41 โอเค ทีนี้วันนี้เราจะมารีวิวพลังกันนะครับ ระดับสูงสุดเลยก็ว่าได้ เป็นระดับ mythic นะครับ แน่ เป็นไง มูเกสึครับ โอ้ย วันนี้ดูมีชีวิตชีวามากกว่าเมื่อวานอีก เห็นปะโอ้ มันได้อะไรที่แบบอยากได้มันก็จะแบบชุ่มชื้นอ่ะเนาะ มันก็จะกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงอ่ะ แม่งเอ่ย มารีวิว skill แรกกันเลย มันจะเป็นการฟัน 2 ครั้ง แต่ว่ามันเขียนว่า tree slash คืออะไรวะ นี่ไง ตัดต้นไม้เหรอ เป็นการฟันออกไป2ครั้งนะครับ ทำ damage เกือบแสนน่ะ เนี่ย ดูเวลผมดิ 500 stat มันยังไม่ตันเลย มันตันมันเวล 1,400 อะนะ แบบเอ้ยทำไมมันแรงขนาดนี้วะ โคตรแรง แรงไม่พอเท่อีก โอ้โห ขอดูด้านหน้าหน่อยละกัน ชึบชึบ ดูด้านบน ดูด้านบน แบบ หนึ่งสอง ฟึบ โอ้ ฟิน skill 2นะครับ จะเป็นการสะบัดดาบทีนึง ฟึบ โอ้โห อย่างกว้าง เท่จัด all dark ไม่ใช่ all dark นะครับ มันจะเกย์ มันคือ all dark ครับ สะบัดดาบทีนึง ฟึบ แล้วก็หมุนติ้วติ้ว โอ้โห อย่างฟินน่ะ แม่งเอ้ย ต่อไป skill C นะครับ จะเป็นการ ยังไง ฟันพายุออกไปเหรอ คล้ายๆจะเป็นพายุเนาะ อย่างเท่อะ เดี๋ยวดู โอ้โห เห็นแล้วมันแบบ ดูดิ ฟึบ โอ้โห ฟีด ฟึบ โอ้ <laughs> บ้าไปแล้ว skill X นะครับ ต่อไปจะเป็นการกระโดดแล้วฟันลงพื้นเนาะ ปุ่ม เนี่ย โคตรเท่อะ ดูแบบแอนิเมชันการแบบ ตอนมันทุบลงมานะ ฟึบ โอ้โห อย่างเท่อะ เดี๋ยวแป๊บนึงต้องไปที่กว้างๆดีกว่า skill X อีกครั้งหนึ่ง ฟึบ มันรู้สึกแบบ เติมเต็มในชีวิต ต่อไปเป็น The Final Getsuga Tensho นะครับ ฟึบ ตัว Y นะ โอ้โห มันจะมีอะไรเท่ไปกว่านี้ไหมเนี่ยไม่มีแล้ว มันสุดแล้วครับ พอใจแล้วอ่ะจริงๆผมอ่ะ ใช้ตั๋วทองแล้วสุ่มได้ทรงจินูนะครับอย่างที่เมื่อวานผมรีวิวไปแบบไม่ค่อยมีกำลังใจจะเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่3 นาทีอะนะ แต่วันนี้มันแบบโอ้โหมันจ้าบมากเลยอ่ะก็เลยแบบ เสียงก็เลยดูมีชีวิตชีวานะครับเอาทรงจินูมาไปแลกมาครับวันนี้เทรดกับต่างชาติแล้วก็บวกกับเงินไปอีกเล็กเล็กน้อย ไม่กี่ร้อยล้านหรอก <laughs> โอ้โหแต่แบบว่าถูกใจจริงครับเป็นพลังที่ ว้าว ต้องร้องว้าวอ่ะไม่ร้องไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรง โซโลแล้วกัน เดี๋ยวพาแวะไปเก็บเลเวลแป๊บนึงเนาะ ฟันสักที2ทีแล้วกัน skill C คล้ายๆยามิจะพูดอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ายามิยังดีกว่านะ ในเรื่องของการฟาร์มเวลอะไรเงี้ย ตัว C ดูสิ มันพอใช้ได้นะ แต่ว่ามันยังสู้ยามิไม่ได้ครับเพราะว่ายามิมันยิ่งไกลมันยิ่งแรง และยิ่งแรงยิ่งทำให้เลเวลเพิ่มขึ้นเยอะมาก ดู โหดูดิ มันจ้าบสุดๆแล้ว mystic พลังเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวรอดูมัน rework อีกทีนะครับเพราะว่า เราทีมงานผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ กำลังจะ rework ทั้งคู่เลยทั้งซงจินอูแล้วก็ มูเกสึนะครับ เดี๋ยว ถ้ามัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ rework เนาะ rework เสร็จแล้วอ่ะจะมารีวิวทั้งคู่เลยนะครับอีกครั้งหนึ่งทั้งคู่ในคลิปเดียวเลยเดี๋ยวจะทำให้เลย ทีนี้เดี๋ยวมาดูตอนเราแบบ AFK Solo กันก่อนนะครับ บอกเลยครับ easy ปึ๊บคลิกเดียวเท่านั้นครับ <laughs> คือมันสะบัดครั้งเดียวมันก็50,000แล้วอะแต่มัน2ฮิตไง ฮิตแรกน่าจะติดคี100% ฮิตที่2ก็ตาม damage ที่มันทำได้ เนี่ย โอ้โห หวานเจี๊ยบ <laughs> มันบ้าไปแล้ว แบบมีกำลังใจเล่นขึ้นเยอะอ่ะจริง แรงมากเป็นอะไรที่แรงมาก เหมือนแบบทุก skill เกือบจะทุก skill นะที่มันแบบ ใช้ skill เดียวแล้วไปเลยอะโซโลม่องไปเลย เดี๋ยวลองใช้ skill 2ใส่โซโลดูนะครับ ฟึบ คือ skill เดียวไปเหมือนกันครับแต่ว่า skill เนี้ยมันยังจะทำให้โซโลแบบมีโอกาส สวนกลับอยู่เนาะ เดี๋ยว skill 3 skill นี้ไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่าเพราะมันอยู่ดูแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นั่นไง ต่อไปเดี๋ยว skill ทุบพื้นดีกว่า เพราะว่า skill C ใช้ skill เดียวแล้วไม่ตุย นะครับ โอ้โห ไม่ต่างกันเลย ต้องรีบรีบละ โอ้โห skill X ก็ไม่ได้นะ มี2 skill ที่มันตุยไปเลยอะ skill Y ก็ไม่ได้แรงเท่า skill แรกนะ จากที่ผมสังเกตดู ปึ๊บ เอ้าไม่โดนด้วย ระยะไกลเกินเหรอ บ้าไปแล้ว เนี่ยรีวิวแบบไม่อวย skill Y นะครับปึ๊บ อุ้ยตายหนึ่งตัว ก็ ดีอยู่นะ แต่ว่ามันจะมี2 skill ที่ชัวร์แต่ skill E นี่คือชัวร์ชัวร์กว่าๆเลย ชัวร์มากๆ ว่ามันไปแน่นะครับ อีกทีเพื่อเป็นการแบบ confirm ฟึบ โอ้โห มีแรงครับ มีแรง มีแรงเล่น ดูดิ ขนาดเวลยังเป็นใจ <laughs> อีกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูแบบ ครบทุก skill เลย ความพิเศษของมันคืออย่างนี้ครับ ปั๊บกดไปเลย กดไปเลย กด skill ไหนไป ก็กดไปเถอะ กดไปเลย ปั๊บแม่งรีทันน่ะ ประเด็นน่ะ คือมันรีทันน่ะ โอ้โห คือแบบ โอ้โห มันจะมีอะไรที่ <sighs> คือเราใช้ประโยชน์จากการ รี skill ของมันเนี่ยได้เยอะมาก รีด damage ได้เยอะจัดๆเลย ผมฟาร์ม mastery 1 ถึง 1,000อ่ะ แบบ ไม่กี่นาทีอ่ะ จริง โอ้โห ของดี สมแล้วที่มันหายากนะครับ ปะโถ ดูสิ ผมไป trade ด้วยการเอาซงจินอูนะครับ บวกกับเงินที่ผมสะสมมาทั้งชีวิต 350 ล้านอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ จริงๆผมมาเก็บได้แค่100นิดๆ ทีนี้ มีน้องในดิสนะครับ ช่วยสนับสนุนกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งช่วยสนับสนุนอีก ผมก็เลยได้เอาไป trade มานะครับ ก็เลยได้เล่น แบบโอเค ไม่เป็นไรครับ เสียซงจินอูไปในตอนนี้ แล้วก็เงินอีก350นะครับ 350M นะ เป็นเงินในเกมเนาะ ไม่ใช่เงินจริง มันก็แบบได้ของที่ โอ้โห ยอดเยี่ยม มีกำลังใจเล่นอีกเยอะ มันฟินอะไรขนาดนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็จบคลิปลงเท่านี้พอเนาะ เรามารีวิวแบบกำลังจับมูเกตสึนะครับ ให้ดู เพื่อนๆจะได้แบบ มีกำลังใจไปหานะครับ มันจับจริง มันดีจริงๆ พลัง โอ้ ปรบมือให้เลย คือตอนเนี้ย คือยังไม่ rework นะ แล้วถ้า rework แล้วอ่ะ มันจะโหดกว่านี้อีก นะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ ยังเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะทำอะไรดีอะเพื่อนๆคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ